ในคลิปนี้ก็พามาชม ต้นอะรางนะครับ ต้นอะรางนี่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจนะครับ เหมาะที่จะปลูก เป็นไม้เบิกทางปลูก นำร่องปลูกป่าได้ดีนะครับ ถ้าต้องการไม้ที่ ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ โตเร็ว มีความทนสภาพ แวดล้อม และที่สำคัญเนื้อไม้นี่สามารถ นำแปรรูป ขายเป็นเศรษฐกิจได้ ก่อสร้างบ้านเรือนเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ มีดอก ที่สวยนะครับ ในช่วงนี้เขาก็ มีผล ของเขาเนี่ยเมล็ดด้านในสามารถอยู่ได้ข้ามปีนะครับ บางส่วนในสามารถที่จะอยู่ได้ข้ามปีนำไปเพาะ ขยายพันธุ์ได้นะครับ ถ้าเกิดในลักษณะพื้นที่ อยู่ตาม คันดินลักษณะ พื้นดินเป็นดินลูกรัง มีหินลูกรัง หินกรวดเยอะๆแบบนี้ ก็จะทำให้ต้นนั้นไม่ค่อยสูงใหญ่แบบนี้นะครับ แตกกิ่งก้านสาขาออกกว้างๆต่ำๆนะครับ แต่ถ้าเกิดตามป่า ดงดิบ หรือว่าป่าเบญจพรรณ ที่ไม่ได้แล้งมากนักนั้นก็จะทำให้ลำต้นนั้นปาวตรงสูงใหญ่เป็นไม้ขนาดใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดในลักษณะ สภาพแบบนี้ส่วนมากก็จะ เป็นอย่างที่กล่าวนะครับ เป็นสภาพ ดินที่เกิดมีความทนแล้งนะครับ ทนทานไม้ชนิดนี้ตายยาก ปลูกเจริญเติบโตได้ดีนะครับ มีความเร็วในการเจริญเติบโต เป็นไม้ที่เหมาะ เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับที่ แนะนำให้ปลูก เอาไว้ใช้งาน ไว้ใช้ ขายแปรรูปหรือจะสร้างป่า เป็นธรรมชาติก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับต้นอะรางหรือว่าต้นนนทรีป่านะครับ ก็จะเห็นว่าต้นนนทรีป่าหรือว่าอะรางนี่ก็จะเกิด กันเป็นกลุ่มๆนะครับ นั่นคือสภาพที่เขาทนสภาพนะสามารถเกิดเจริญเติบโตได้แทบทุกที่นะครับ โตได้เร็วนะครับ